จะล้างมือแล้วบ่เจอนั่นนะ
นั่งแล้ว โดยล้างมือแล้วน้องเนยก็ มาพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้กินข้าวร่วมญาติพอน้องดีก็มาร่วมวงนำ
อ่า สบายดี
โดย
สวัสดีป่าลุง
เฮ้ย มีเด้
ดิด
บัวเด้
หัวจะเด้ เออมา กินโลดพะหยอยกินก่อนลูกก่อนล้านโลด
อืม
เนี่ย จากรถจะไหวเด้อนะให้เชื่อมือแรงเขาก็ไม่ยา
หลาน เอาไปค่ะ ไปบูชา
บูซา
สวัสดีป่าลุง
เขาไปเบิดซองกัน
อืม
สวัสดีป่าลุง
แล้ว กูนึงย่ามรถ กูนึงเขาไปหน้าไม่เท้าไม่เท้าอ่ะแม่นบ่
คนหนึ่งปีนกกไม้เฮากะ
อืม
สายไฟไว้เครื่องไฟ
อืม
มือสังฆทานเหรอ สวดอยู่พุ่นนั่นแหละ
อืม
เอาไผ่มุงของมุงคุณไว้ก่อนให้ ว่าชาวบ้านนี่ยังแจกญาตินะ
อืมทางใหญ่
ก็เราไปเลยนะฮะวะสมุยอยู่เมื่อคืนนี่
โอ้ย
ยายเส้นเราเข้ามาเรามาอื้อหืมใส่ค่ะว่าบาทหนึ่งบ่
โอเค
กูก็อื้อหืมใส่เราอะ อย่าแล้วอื้อหืมใส่กันค่อยๆอื้อหืมใส่เพิ่น สบายดี กินข้าวมาเด้อหลีเด้อ ว่ากระยองกระหยงข้าวกินก่อน กินข้าวจังไปปักซองไปซื้อไฟโซลาร์เซลล์มาให้น้องเนยติด
อ้าว
น้องเนย ลองดีดให้ไปหาใหม่วะ
อืม
ถ้ามาเห็นเลย
รักมัน
ละหาเสาบ่ยากดอก
สองรัก
บ่ได้รักใหญ่เนาะ
อืม
อันนี้ก็ของเจ้าแหละสองอัน
อืมขอตัดเอา
ก็ได้หุงสว่างเนาะ วัวมาลอยชวน
มาอีน่าของเจ้า ไปลาเซียว
เนยเสียบไฟกันสอดได้เนย
กัดละ เอ๊ะเอาที่หินมันขนมแต่
หินหนุ่มบ่แม่นเขาอันนั้นนะ
เอาหินทำนุ่ม
ข้างคนเหนียวก็ยัง
มากินข้าว เขาจิบเดียวบ่เป็นหยัง
อืม ข้าวประมาณเกือบ
ฮะ
เขา
ไป
หยอดอยู่เพราะว่าได้ปิ๊บนี่แกะทอดเอาเลยได้ไหม
ก็บสุดบ่ไง
หืม
ก็บสุดเอา
เนาะ
ไปเอาไปเป็นยัง คือสบายดี
บ่สบายดี กินแล้ว
ก็เองก็ อ่ะก็เรียนหมดเลยอ่ะแต่ว่าพี่นะ
เอาแข้งหัวจะเอก ก่อนตอนเที่ยงกินน้ำมัน เอาไป เอาไป
อะไรก็ อะไรก็คือหมูปาก จะเป็นไอออกมา จะเป็นไอออกมา
อันอยู่ไหนเหรอ
ไอ นี่
เฮ้ยลงหายห้างไม่อยู่ ลงไปหายมันไม่มามันไม่อีกบ่
เขาหายจะได้แล้ว ต้องไปหายบ่เมื่อวานเลย บ่ได้บ่สอง
เออหายเว้ยอีกเลย เงินเขา
นี่ละ มือจะไปเล่นมืออื่นให้หลีพาไป
ไม่ว่าเนี่ย วันที่จะเป็น
ก็แบบว่า
วันนี้ที่สเก็ต
ลืมมือลืมวันนะ
เฮ้ยยังจื้อยังจะ
ก็ไป
ไม่บอก
เขาบอกอย่างนี้
มันขับไปเครื่องของมึงเลย
เขามีว่าจะแบบเครื่องไง
เป็นเต็ม
งานลงไปใส่บาตรเนาะ
เออ
แต่มืออื่นก็วันที่19แล้วก็
อาจารย์เก่งเนาะพ่อใหญ่
อืม
30
งอย่านดอกมา
มันใจอยู่ได้นะได้ ใจคนเจดีย์อยู่เจดีย์นี่เขาห้องน้ำกลัวไปเผา
โอ้ ย่านอยู่ ย่านนี่
โอ้ยไปสิ กลัวกระยานอยู่บ่จัก เนาะบ่ได้เคยเห็นบ่ได้นั่นเนาะ
ถ้าเคย
อันเราก็สิบ่นั่นดอก
เคย
แนวเราบ่ได้
ญาติเลย
รู้จักเนาะ
เออนะ
เคยพี ฮะ
เราก็บ่ทำหยังเนาะ
เลยนั่นแหละ แล้วนั่นเคยเห็นผีน่ะนอนอยู่ดีๆมันกะ ติ้งบ่ได้เลย
อืม
มาเลย
มันเอาหลีทับบ่จัก เฮิงแล้ว
มือมือ
ไม่เอาแล้วเจียวจักรจันทร์ได้แบบนี้เนาะ
ลงไปเรื่อยๆไปของมันกำลังเพี้ยนนี้นกจะมาให้
เดี๋ยวมาอีกแล้วบ่ เต็ม
มันน่ะผมแม่ก็มันหาไง
ให้เลยให้มันเลยให้มันเลย
เจ้าว่าหยาหมักใหม่ไปหรือบ่มาเจ้าจ้ะลืมบ่จ้ะ หมักใหม่ให้จุเลย เดี๋ยวแล้วลืมอยู่ขโมยมันอึ้งๆอยู่แล้วใจหายไป ไปอยู่ ไปอยู่ จะเข้าเวท เนยยังมีเค้กอยู่ได้นี่เขากินบ่ได้เบิด จะสิกินบ่มาตอนเที่ยงจะกินเนาะ
มันคือ
เออมีเค้ก
รีบไม่ขอเกลือ ฮะ เจ็บแล้ว กินแล้วจอมเพชร
เรื่องเลย
จอม
แผ่นนุ่มๆหน่อย มันไข่ก็ตัวหนาอยู่ได้
โอ้
มันไข่มันแผ่น นะฮะ ขาน่ะ
ขานุ่มดีเนาะ
ตัวนั้นมันบ่ได้นุ่มเลยก็คือว่าแล้วมันคนละอันแบบกันเนาะ
เออ
ผาขม่ากับผานี่ค่ะมันเนาะ
มันเป็นผ้าเป็นใบ
เออ
งาม60 บาท
โอ้
60 บาทไม่ถึงเลย เขาขาย80ผู้ใด ว่า80ก็100ผู้ใดในอันพระธาตุนะ
โอ้
ไม่ได้เลย
พวก ใส่พวกกระป๋อน
แต่พอแล้วกับนี้
ใส่บาท
ยืมให้นะ ให้พอดาว
60 บาท
เอาเรื่องมัน เอาเรื่องบวชเนาะพี่น้อง เฮ็ดสังฆทานยังแล้วนะบ่ดาวเพิ่นก็สิไปบวช ตกเว้ากันเมื่อคืนนี้เนาะ กับเฮาว่าแล้วแต่บวชนั่นแหละดีเฮาว่า
บวช
บวช15มื้อ บ่15มื้อก็9มื้อเนาะในระหว่างนี้
กลัวนะ
บวชเออบวชเฮาก็สบายใจเนาะ ก็สิไปบวชเดี๋ยวสิไปสู่รดน้ำก่อน จังบวชบัดนี้
อืม
ล้างความช่วยออกก่อนเนาะ
อืม
มันความช่วยความยังอะไรในโตเฮาอะไรเนาะ
ทางของ
หลายอย่าง
ล้างเพื่อออกก่อน บวช
ไปสิไปหมดครอบครัว เนี่ยสิได้ไป เอาอะไร
อันไปบวชใช่ไหมน่ะ
ยังมุ่ง
ไม่น่าหนูบ่ได้ไปบวชไปสวนสูตรรดน้ำ
อืม
พอเข็มนะไปบวชผู้เดียว
บวชน้ำมุ่งบวช
เอาน้ำมูกกับน้องแต่ให้เธอเหลือเองเธอจะอยู่ใช่
น้องแก่ยังพอเลย
มีแล้วเอามา2
มีแล้ว
มื้อนี้แล้ว
อืม
นะ
เป็นป่า
นึ่งปลาไปเอาอีกเรา ยังมีลายโมงอยู่
โอ้มี ห้องก็ มาใหม่บ่
หืม
ยังพอมันแก่นี่
เป็นคือว่าเป็นจากกันกับยังคู่จอนี่เด้
อืม
คุณจักรตี้ แล้วของไผ่บ่
อืม
ไปดิ
แต่พี่น้องของยังผู้จอยอยู่จอยอยู่
เนาะที่สว่างกับแม่เนาะ
ว่างก็แม่น
โอ้โห
โดดแรกลงเลย
โอ้
แดดลงเลย
ห่อนี่คืองามแต่มีห่อบักพริกเอาแม่พ่อหน่อย
เราบ่
แต่จังน้อยเหรอ มีรสชาติ
แม่น
อยากจ้างมันหนึ่งปลายามัน
ทำแกงไก่เนาะ โอ้ยว่าเนาะแกงไก่กินนะครับเจ้า
ต้นลูกลายจ้า
มันก้าวไปถือมามันก้าวไปถือยัง
อืม
มันก็ยังนัวอยู่เนาะพ่อหน่อย
อืม
อันนี้เป็นหัวมันเนาะ
มันก็ไม่เบิดนะหัวหาง
นี่ไปเลย
นี่น้ำเย็นกินค่ะ เบิดน้ำแข็งเลย เดี๋ยวกินน้ำเย็นนะ ให้ต่อสายไฟลงไปสากแบตจะได้ยำมือแรงยำมือหอดมันต้องแตะ ไปเตรียมรถเอารถจะมาสาก เอายังสิกินอยู่อ่ะกินให้มันแล้ว บ่ยาแล้วเนาะ
แต่เราบ่
น่ะพอต้องหลีกินกาแฟบ่นี่ยังมีอยู่ได้นี่
ต้องรู้สึกตรง
ยังเขากินมื้อแรงนี้ มื้อแรง
ยังเงินคน
เนี่ยพอเข้าแบบนี่เลย
มีเห็นเนาะ
กินแล้ว
เนี่ย กับแพ้ กับพี่
ขอบคุณใหม่ด้วยพี่น้องขอบคุณเบอร์ทุกคนนะที่มาเบิ่งมาชม นี่บ๊ายบาย